ลาดในส่วนของโรงงาน ฉันจะดูการผลิตและคุณภาพด้วยตัวเอง และฉันจะคิดแผนโปรโมทในต่างประเทศให้กับจอยส์ตามสัญญาด้วยค่ะ
คุณรู้ไหมว่าทุกๆปีในประเทศจีนเนี่ยมีคน600,000คนตายเพราะทำงานหนักเกิน ถ้าคุณทำงานแบบนี้ต่อไปคุณต้องเป็นหนึ่งใน600,000คนนั้นแน่นอน คุณมีทั้งพรสวรรค์ทั้งสวย ถ้าคุณต้องการต่อแถวขึ้นสวรรค์คงน่าเสียดายแย่เลย พอถึงตอนนั้นแบรนด์ของฟู่ซางซือจะกลายเป็นเด็กกำพร้านะ
เธอชอบความรู้สึกที่เหนือกว่าคนอื่นมากไม่ใช่เหรอ เล่นต่อไปสิ พอหยินห้าวร้านเห็นธาตุแท้ของเธอก็จะหนีเธอไปไกลแสนไกล เหมือนฉันนั่นแหละ ไม่ว่ายังไง เธอก็ไม่เสียอะไรอยู่แล้ว แค่หาไอ้โง่คนต่อไปก็จบ เกมนี้ยิ่งดูยิ่งปัญญาอ่อน มีแต่เธอเท่านั้นที่ชอบ
แฟนซีจะเป็นแบรนด์ที่จะทำเงินมากมายให้คุณ คนที่ไม่อยากให้ฉันตายมากที่สุดน่าจะเป็นคุณ ทุกความสำเร็จมีราคาต้องจ่ายเสมอ ฉันยอมเดินไปตามเส้นทางของฉัน ฉันจะแบกรับผลทุกอย่างเองค่ะ
เครื่องดื่มได้แล้วค่ะ ตอนแรกฉันกะจะทำเครื่องดื่มสายรุ้งให้ แต่ฉันคิดว่าแก้วนี้เหมาะกับคุณมากกว่า เถ้าแก่ถูกใจใช่ไหมคะ
ดีมาก ขอบใจนะ
คุณเป็นเจ้าของที่นี่เหรอ
ผมคิดว่าถ้าผมทำให้คนที่ผมใส่ใจรู้สึกดีขึ้นได้นับเป็นเรื่องที่มีความหมายมากเช่นเดียวกัน มา ลองชิมดูสิครับ
แก้วนี้ชื่อ
ความฝันสีทอง เพราะผมคิดว่าความฝันของคุณไม่เหมือนใคร
มันไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันเหมือนการต่อสู้กับอดีตห่วยๆมากกว่า ฉันต้องชนะนาย ฉันถึงจะดีขึ้นได้
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อ๋อ ประธานหลี่มาทำงานแล้วเหรอ
เขามาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ น่าจะอยู่ในห้องทำงานสักพักแล้ว
พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกเหรอเนี่ย ดอน ดอน โอ้พระเจ้าช่วย ฮะ นี่ เฮ้ย นี่ เพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยขอหยิกหน่อย
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ฉันก็แค่มาดูว่านายมาจริงหรือเปล่านี่คุณชายครั้งสุดท้ายที่นายมาออฟฟิศผ่านมา100 กว่าปีแล้วมั้ง
ต่อไปฉันจะมาบริษัทบ่อย
จริงเหรอ นายพูดอีกทีสิฮะ ฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมนายพูดอะไรอ่ะพูดอีกทีดิ นี่ตอนแรกห้องทำงานจะลาขึ้นน่ะถ้านายไม่กลับมาฉันจะเปลี่ยนเป็นห้องรับรองฉันไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งนายจะยอมมาทำงานด้วยตัวเองมามาขอหยิกหน่อยว่าเรื่องจริงไหม
โอ๊ย ฉันเจ็บนะ
เฮ้ยนายตัวจริงเหรอเนี่ย
ฉันก็บอกแล้วว่าฉันจะมาบ่อยๆฉันเป็นคนไม่รักษาคำพูดเหรอ
เออใช่อ่ะเอ๊ะแต่เหมือนตอนนี้จะไม่ใช่แล้วดูเหมือนว่าหลังที่โดนหยินห้าวหลานกับฟู่ฟางซือแย่งซีนและพ่อนายทุบตีนายนายก็ดีขึ้นเยอะเลย
หุบปาก ฉันยังไม่ได้ด่านายเลยนะทำไมไม่บอกฉันว่านายพยายามจะซื้อแฟนซี
เออเออ
ถังถังคะ
เออคือ
กาแฟสดร้อนร้อนได้แล้ว
หืม
ไฮ อ๋อคุยกันต่อเถอะไม่ต้องสนใจฉัน
ทำไมไม่เคยเจอลิลลี่เหรอทักทายเธอสิ
<laughs> ไฮ <laughs> ขอโทษนะครับผมแก่แล้วความจำก็เลยเลอะเลือนเออเชิญพวกนายตามสบาย
ไฮ
<laughs> ไม่ต้องสนใจฉันไม่ต้องสนหรอก
นี่ เมื่อกี้เรายังคุยไม่จบเลยนะ
<laughs> อืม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 
นายเป็นบ้าเหรอ
คุณทำอะไรอยู่เหรอ
ผมทำงานอยู่
ทำไมคุณไม่สนใจฉันเลยอ่ะ
นี่เธอยายจิ้งจอกนั่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เธอมากับประธานหลี่ค่ะเหมือนจะเป็นแฟนเก่าเธอรู้ว่าเขากลับมาที่นี่ก็เลยกลับมารำลึกความหลังกับเขานะคะ ประธานหลี่มีเสน่ห์จริงๆ
มีเสน่ห์ยังไงอะสันดานแย่ๆเก่าๆอะดิ เอ้ยเสียงหนาน <laughs> วันนี้เธอสวยมากเลย
ทำอะไรของนายอ่ะหลบไป
<laughs> เดี๋ยวฉันมีเรื่องสำคัญมากมหาศาลอยากปรึกษาเธอ
ฉันก็มีเรื่องสำคัญมากเหมือนกัน ฉะนั้นหลีกทางให้ฉันซะ เดี๋ยวฉันต้องไปเลือกแหวนต่อ
เออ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 มีแขกมาจ้ามีแขกมา
ฉันอยากไปจริงๆนะไปกับฉันหน่อย
มีแขกมาหานาย
เออ
โอ้โหเละบอกเลย
ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ
<coughs>
งั้นอีกเดี๋ยวเธอจะไปเลือกแหวนมั่นกับพวกเราด้วยไหมล่ะ
หืม
<laughs> สนจริงๆ
ไฮ อ้าว ไม่ตอบ
เราจะไปกี่โมง
อะไรเหรอ
เราจะไปซื้อตอนกี่โมง
ซื้ออะไรเหรอ
เก่งไม่เบาเนี่ยในเมื่อใจเด็ดขนาดนี้ทำไมต้องกลัวหลี่ถังจะรู้เรื่องฟู่ฟางซือด้วยอะไรอะไรก็โทษแต่ฉันเคยคิดถึงความรู้สึกฉันบ้างไหม หืมไปก็ได้
ฟางซือ นี่เป็นโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้า3แห่งที่จอยส์แนะนำมา ฉันลองดูคุณภาพแล้วเขามีประสบการณ์กันหมด
ตอนบ่ายฉันจะส่งชุดตัวอย่างไป และถามรายละเอียดการตัดเย็บดู ยังยืนอยู่ทำไม?